แต่งหน้าง่ายๆ everyday look ไม่ต้องใช้รองพื้น ตื่นมาหน้าโทรมหน้าคล้ำมีรอยดำสิวขึ้น ก็สามารถสดใสได้ เอาไปลองใช้เป็นเทคนิคที่ทำได้เองทำได้จริง ถ้าทำแบบนี้ผิวก็จะยิ่งดีขึ้นยิ่งใสขึ้นอย่างแน่นอน ใช้เวลาแป๊บเดียวเชอรี่ลองทำแล้วดี ทุกคนสามารถทำได้ สวัสดีค่ะมาพบกับ Cherrychu Channel นะคะ จะมาแชร์ทุกเทคนิคที่ทำได้เองทำได้จริงสำหรับคนที่ตื่นขึ้นมาแล้ว ผิวคล้ำมีรอยดำ
มีสิวหน้าไม่ฟูคือไม่มีกระจิตกระใจจะแต่งหน้า
วันนี้จะมาแชร์แบบ daily makeup ที่ทุกคนสามารถทำได้เองทำได้จริง เริ่มทำได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช้รองพื้น จะทำให้ทุกคนเนี่ย save หน้าได้ดีมากๆ ผิวดู glow ผิวดูใส รู้สึกว่าไม่หนักหน้าด้วยนะคะ มาเริ่มจากสกินแคร์ก่อนเลยเนาะ จะแชร์นิดหนึ่งสำหรับคนที่แบบอยากให้ปากดูฟูทั้งวัน โดยที่ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะคะ ใช้ตัวนี้เลยค่ะ เป็น sleeping mask ตัวเนี้ยเชอรี่ไฟเอาตอนที่แต่งหน้าบ่อยๆ ช่างแต่งหน้าก็จะใช้ตัวเนี้ยทาไว้ก่อนแต่งหน้าเลย ถ้าเกิดว่าบำรุงได้ดีแล้วอะแทบไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเยอะเลย เขาใช้รองพื้นกับหน้าเชอรี่น้อยมากๆ เพราะว่าเขาจะให้เชอรี่มาร์กหน้าก่อน หรือบางทีไม่ได้มาร์กไม่ทันเนี่ยเขาก็จะใช้แบบสกินแคร์ที่เข้มข้นจริงๆ เขาก็ให้เชอรี่ทามาก่อนเลย หลายคนอาจจะเป็นก็คือมีประจำเดือนแล้วผิวก็จะแห้งมาก คือฮอร์โมนมันจะผิดปกตินิดนึง บางคนก็จะมีสิวขึ้น จะดูโทรม เพราะฉะนั้นอ่ะต้องบำรุงแบบหนักๆ เริ่มที่โฟมล้างหน้ากันเลยนะคะ ไม่ใช้โฟมล้างหน้าที่พอล้างเสร็จแล้วอ่ะมันมีความเอียดเอียดบนหน้า แนะนำให้ใช้ที่มีความเป็นกรดอ่อนๆ อยู่ที่ 4.5 ถึง 5.5 ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเราได้ดีมากๆ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวอยู่แล้ว หรือว่าเป็น acne prone skin ก็คือเป็นสิวง่ายนั่นเองนะคะ คนไม่เป็นสิวก็ใช้ได้ ล้างหน้าเสร็จใครมีโทนเนอร์ก็ใช้โทนเนอร์ แล้วต่อมาเชอรี่ก็จะใช้เป็นตัวเปิดผิวตัวแรก แต่ก่อนทุกคนอาจจะเคยเห็นเชอรี่ใช้ La Mer ใช่ปะจริงๆก็ใช้ควบคู่กับตัวนี้นะ แต่ตัวนี้ก็เป็น baseline จากเซรั่มที่เชอรี่ชอบใช้อยู่แล้ว แต่มันราคาค่อนข้างสูงก็เลยเอามาทำในราคาที่มันเป็นหลักร้อย เป็นเซรั่มที่เชอรี่ทำมาใช้เองให้เพื่อนใช้ แล้วมันดีมากก็เลยทำออกมาขายเลย ตัวนี้คือ the best ในเรื่องของรอยดำแล้วก็ boost ให้ผิวที่มันมีความหมองคล้ำสามารถฟูได้ในหนึ่งคืน คือมันจะมีฤทธิ์ทั้งหมด 3 อย่าง อย่างแรกเลยคือช่วยในการฟื้นฟูแบบขั้นสุด เราทำควบคู่กับทีมวิจัยที่สเปน คือหาตัวจุลินทรีย์ที่เป็น Bacillus ferment ก็คือเป็นการหมักจุลินทรีย์ที่เอามาจากใต้ท้องทะเลลึก เพื่อทำให้เขาสามารถคงตัวและช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆหนึ่งคืนอ่ะก็จะรู้สึกเลยว่าผิวมันดูฟูขึ้นมันดูใส คือผิวมันมีความชุ่มชื้นไวมากๆ ด้วยไอจุลินทรีย์ตัวนี้แหละ และฤทธิ์ที่ 2 ก็คือช่วยในเรื่องของการสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วยวิตามินซีที่เข้มข้นมากๆ และก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว เพราะฉะนั้นตัวนี้พอใช้ไปปุ๊บรอยดำจางไวมาก และอย่างที่ 2 ก็คือมีไนอาซินาไมด์ที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวดู bright ขึ้นอีกฤทธิ์สุดท้ายคือครบวงจรเรื่องสิว ใครที่ไม่ได้เป็นสิวตัวนี้จะช่วยลดความมันบนผิวเราทำให้ไม่เกิดสิวในระยะยาวได้ เพราะมันมีตัวไนอาซินาไมด์ซึ่งตัวนี้มีงานวิจัยรองรับเรื่องของการลดความมันบนผิวทำให้ผิวใส แล้วมากกว่านั้นอ่ะคือเขาไปลดตั้งแต่ต้นตอการเกิดสิว ต่อมาก็คือใครที่มีสิวเนี่ยเขาจะลดการอักเสบทำให้สิวเนี่ยยุบไวมากๆ ด้วยตัวที่ชื่อว่า Centella ตัวนี้แหละทำให้สิวแห้งไวข้ามคืน สิวยุบลง และสุดท้ายก็คือใครที่มีสิวอยู่แล้วเขาจะค่อยๆ ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน แล้วก็ทำให้ผิวที่เต็มไปด้วยสิวเนี่ยหลุดลอกออกไปด้วย PHA ปกติถ้าใช้ตระกูล HA เนี่ยเหมือนเป็นการดันสิวออกมาทำให้ผิวมีความบางลง
บางลง
สิวก็จะหายนะ แต่เดี๋ยวก็กลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้ว
เพราะผิวเราค่อนข้างอ่อนแอ แต่ตัวเนี้ยไม่เลย เพราะว่าเป็น HA ที่มีขนาดโมเลกุลใหญ่ที่สุด เขาจะไม่เข้าสู่ผิวเพื่อทำลายล้างเซลล์ผิวหนังด้านล่าง แต่เขาจะค่อยๆ ผลัดออกไป และเผยผิวใหม่ออกมา และที่สำคัญเขาก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงในระยะยาวด้วย และนวัตกรรมตัวนี้ก็คือมันเป็นเหมือน DNA เดียวกับผิว ก็คือมีโครงสร้างเดียวกับผิวเลย อะไรที่เป็นโครงสร้างเดียวกับผิว ผิวจะดูดซึมได้อย่าง 100%มากที่สุด สารอาหารและวิตามินต่างๆเนี่ยก็จะ absorb ได้ดีกว่า ตัวนี้คนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ ให้ดูเนื้อเซรั่มตัวนี้ เห็นปะเนื้อเขาจะมีความน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วพอเกลี่ยง่ายมากกลิ่นคือแบบหอมกลิ่นอ่อนๆนะคะ เป็นกลิ่นที่ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ แล้วก็ซึมไวมากดูดิ ตั้งใจจริงๆกับการทำตัวนี้เพราะอยากทำให้เป็นเซรั่มที่ซื้อกันในราคาหลักหมื่น แต่เราอยากทำให้อยู่ในราคาหลักร้อย เราเลยตั้งใจที่ทำงานวิจัยออกมาเพื่อที่จะไปแข่งขันที่อังกฤษนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลมาด้วยว่าเป็น Best Skin Radiance Ever ต่อมาจะใช้เป็น Special Gel Cream ตัวนี้ ถ้าใครไม่มีอ่ะก็แนะนำให้ใช้ตัวที่เป็นตัวให้ความชุ่มชื้นกับผิว ซึ่งเชอรี่ชอบใช้ตัวนี้มาก มันเป็นของญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่า Aqua Label ดีมาก เพราะมันล็อกความชุ่มชื้นได้ยาวนานสุดๆ เดี๋ยวให้ดูว่าเนื้อมันเป็นแบบนี้ ซึมไวมาก ให้ดู เสร็จปุ๊บเราก็จะทาครีมกันแดด ครีมกันแดดที่เชอรี่จะใช้ในวันนี้ก็คือของ Kindness นะคะ ปกติเชอรี่จะใช้สลับกันไปนะคะ ระหว่างของ Aviance ของ Mizumi แล้วก็ของ Kindness ค่ะ รอให้ทุกอย่างแห้งแล้วก็เซ็ตตัวเราจะมาเขียนคิ้วกันก่อน สิ่งที่เราจะแต่งในวันนี้คือเร็วมากแล้วก็ง่ายมาก ใช้ที่เขียนคิ้วของ Benefit นะคะ จริงๆ แนะนำว่าให้ใช้ที่มันหัวเล็กๆนิดนึง แต่พอมันเป็นหัวใหญ่อะเขียนยากเชอรี่จะทำแค่หัวคิ้ว แล้วก็ค่อยๆวาด อุ้ยหน้าเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะคะ เพราะว่าเขายังไม่เซ็ตตัวดี นี่นะคะ คิ้วมันก็จะดูเต็มขึ้นระหว่างสองข้างเห็นได้ดู จริง ๆ ดูธรรมชาติมากกว่าข้างนี้นิดนึงเนาะ เพราะข้างนี้จะดูโล้นไปอ่ะเดี๋ยวมาเขียนอีกข้างหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่หน้าเราอะยังไม่ได้เซ็ตตัวดีใช่ป่ะเชอรี่ก็จะเอาที่เขียนคิ้วอะลากมาตรงนี้นิดนึง คนดูให้ดีนะ อันนี้มันจะทำให้หน้าเรามีแสงและเงาโดยที่ไม่ต้องแบบอะไรเลย เห็นปะดูมีจมูกขึ้นมาทันทีดูแบบว่า highlighting ชีจะโฟกัสแค่ตาแล้วก็ปากหนีบขนตา ส่วนที่หนีบขนตานะคะ ใช้ดีมากใช้มาเป็น 10 10 ปีแล้วก็คือของ Artistry ทุกคนอันนี้คือที่สุดมันจะทำให้แบบตาดูชัดดูแบบเกาหลีเกาใจมากเลยนะคะ ก็คือของ Kate เป็น inliner เชยทำให้ดูข้างนึงทำให้ตาดูโต แล้วก็เน้นๆที่หัวตานิดนึงนะคะ ให้ดูเห็นปะสองข้าง ปัดขนตาให้ดูนะคะใช้ตัวเขียวตัวนี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้แนะนำขนาดนั้น ใครมีมาสคาร่าที่ทำให้ขนตาดูยาว ดูเป็นธรรมชาติแนะนำได้เลยนะคะ ตัวนี้คือเฉยๆใช้จะปัดแบบให้ดูธรรมชาติที่สุด ใช้เคที่เป็นหัวแบบนี้นะคะ หัวเขาจะมีความอย่างเงี้ย มันจะเป็น liquid eyeliner ใช้ดีมากใช้ที่จะใช้แต้มลงไปแบบตรงที่มันยังมีช่องว่างอยู่ แต่เราจะไม่ปัดหางให้เขาแบบดูตวัดนะ แค่นี้เลย คือตาจะดูโตขึ้นเลยทันทีนะคะ ต่อมาก็คือทาปากแล้วใช้ทาปากก่อนแล้วค่อยไปทา blush นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากทา blush อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ ของ Kiko นะคะ 103 สีดีมากแล้วมันติดทั้งวันจริงๆอะ เกิดมาสีปากนี้เลย รอให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะเชอรี่อยากจะเอาตรงปากนี่แหละมาปัดปัดแก้มหน่อย พอปากได้อย่างนี้ใช่ไหมคะเชอรี่ก็จะใช้เป็นตัวจิวาน่านะคะ มาทาปากข้างใน มันจะเป็น lip oil ที่ทำให้ปากดูชุ่มชื้นชุ่มชื้น แล้วก็ปัดแก้มนิดหน่อยเชอรี่ใช้ของ Rare Beauty นะคะ สีคือ nearly neutral สีจะแบบสวยมาก
ดูแบบอมชมพูขึ้น
คือเชอรี่จะปัดอย่างนี้เลย เริ่มจากตรงนี้แล้วก็พรบคือปัดแบบให้มันดูใหญ่ๆหน่อย แต่จะไม่ปัดเกินปีกจมูกนะคะ แล้วก็ปัดที่จมูกหน่อยเสร็จแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็น daily look ที่ทุกคนสามารถทำได้ ดูแบบ natural natural ผิวก็จะดูเงาๆ โดยที่เราไม่ต้องทารองพื้นมันจะไม่หนักหน้า ตัวเนี้ยทุกคนสามารถเอาไปลองใช้ได้เอง รู้สึกว่าเฮ้ยมันเบาหน้ามากๆเลย แต่งทุกวันอ่ะมันไม่ทำลายผิวเรา ผิวอ่ะก็ยังมีความสดชื่นอยู่ เพราะฉะนั้นก็ลองไปใช้กันดูนะคะ